โอ้โอ้ดินแหกโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ของแท้ว้าวของจริงของแท้เว้ยสุดยอด เพื่อ
ปลาครับ
โอ้
ของแท้ ของแท้ ของแท้
มาพี่น้องจับปลาน้ำกันเนาะครับมื้อนี้มาจับปลานาเซียวอี้ บูล่ะลงไปแล้วไปจับปลาน้ำกันเนาะครับเฮ็ดกินแซ่บๆมื้อนี้ กินข้าวปลาน้ำกัน จึ๊บอุ้ย ไปละ <laughs> เออมันเดีย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วเสียไปแล้วไปแล้ว อึ๊บโอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย ว้า อึ๊บโอ้ยใหญ่เลยดอกโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย อึ๊บเรียบร้อย โอ้เสีย โอ้เดินนี่เต็มเลยปะ ปลาข้าวปลาข้าวโอ้นี่ใหญ่ๆเต็มเลยดิข้างล่างนี่ นี่ก็แม่นนั่น อึ๊น่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่นบ่ เอา เอาเอา โอ้ย ปลาคราวปลาคราว โอ้แต่ว่าเบิ้งนี่เอาเรื่องเลยล่ะ
เดี๋ยวอีเปียงอย่างนี้มันเอาปลาข้าวสิ
ขันบ่หมุนห้อยตีนนะ โอ้ยนอนสาบลาบอยู่ <laughs> หนึ่งตัว ว่าแล้วมันสิรุดปะ บ่ได้จักตัว โอ้โอ้ดินแหงขนาดโอ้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  หมูกลับจงค่อยมาเอาอะ เต้นออกก็เจ็บ
บ่
จ้ะนอนอาบแดดอ่ะปุ่นอ่ะโอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ว้าวโอ้โน่ไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ใหญ่
เจ้าหนองเจ้าหนอง
ปลายัง
ตัดยาวอ่ะเออ
สิออกบ่ละเสีย
ออกอยู่ หวานลงมาเอาปลาไปล่างให้ยายมามึงอ่ะ
โอ้นอนอาบแดดสบายใจตัวผู้ได้เนาะ จนแห้งวะ <laughs> อู้ โอ้ย ทรงบ่คือว่าจับป่าจับบ่อยู่วะ ในไหมีบ่เอา โคตรจ่องงองอยู่เฮ็ดจังได๋ บ่แม่นปลาได้งู โอ้ ได้การ โอ้ยไปแล้วเอาเสียเอา ไปใส่ อู้ อู้
พูดไว้เนาะ
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวตัวนึงไอ้ตัวนี้
โอ้
มันเริ่มเจาะหูแล้วนะ มันหันใจไม่ออก
เอาแม่กัน
เริ่มเจาะหูแล้ววะ
มันลมเด้
เดี๋ยวมึงหูนะแม่นเลยนะ เดี๋ยว
ข้างหลังแหม่ข้างหลังแหม่ได้ระวังยิน ไปแล้วไปแล้วรถซิ่งไปอีกแล้ว อู้ดูดูดู ทั้งปุ่นกับแมนทั้งปีกับแมนเต้ สายป่าโอ้ยมีหลีนะป๊อดอยู่ในไหนะ <laughs> โอ้นะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ อยู่ในไหอีหลี <laughs> แม่ง นี่พ่ออีแม่กูเว้ยโอ้ โอ้ ไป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  โอ๊บ ครับ อ๋อ โยนได้บ่ยาย อยู่ในไหอีหลีเว้ย
ก็บ่ได้โค้งมาใส่ละแม่ นั่นน่ะสองตัวนี้แล้วมาหันตัวนึงเอาขึ้นมาแล้วเท่ากันละ โอ้ขึ้นยากบ่
ยับมือกูซะเนาะ โอ้ปลาดุกตีนะ เออ บ่แมนเด้เสีย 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 เสีย บ่แมนเด้นี่ โอ้ยปลาดุกเด้นี่ ปลาคอ บ่แม่นเว้ยงามไหม นี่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  นี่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  โอ้เงี้ยงเงี้ยง
ได้ปะ
ได้ มีอีกเตะ
แอมมี่
เรียบร้อยจับแล้วก็ไปหาล่างตนล่างโตนะพี่น้องเนาะ จักว่าสายอยู่ใส่ดอกพุดเจ้าทินย่างไปพุ่นละ บรรยากาศบ้านๆเนาะครับเนาะก็ตามภาษาบ่าวไทยบ้านคือเก่า สูบปลาแล่นวาว วานแห กินข้าวปลาเป็นชีวิตบ้านๆเนาะครับก็เอามานำเสนอกันหาผู้ใดขึ้นฮอดบ้านอยากกลับบ้านก็เบิ่งพวกผมไปก่อนเด้อครับ อยู่บ้านนอกก็ อาจสิหาเงินได้บ่หลายแต่ว่า ความสุขนี่ เหลือล้น ผู้ใดที่เคยสัมผัสบรรยากาศบ้านนอกก็สิจำได้เนาะครับ ผมก็ มีโอกาสเลยมา เฮ็ดคลิปนำเสนอกันเรื่อยๆเนาะครับ ไปเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปหาเฮ็ดแนวกินกันเนาะครับ
เขาจะขึ้นนี่เลยเขาไม่ติด
ไปมือแล้วดากโอ้ยยักษ์
ดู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 
โอ้ผลงานนะ ปลาคร่อ ตัวใหญ่ๆนี่มีแต่ผมจับเลยนี่เนาะ
เออมีแต่บอลนะจับ ปลาคอต้ม
เขาแล้วกินใจเขาไม่ได้ดอก
เบ
อุ้ยก้อยปลาพี่น้อง แบบพริกลูกโดด ต้มปลาบ้านๆเอาจาก
เสี่ยวอ้าปากทำยังไงดู
มาเด้อพี่น้องกินเขา
มันต้องสวนทังซี่เลยลูกพี่ มันต้องสวนทังซี่เลย
ตกแล้วน่ะฝนตกแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าก้อยปลาแซ่บ
อยู่ซะกันนี่เลย
โอ้ย
ชอบน้ำปลา
น้ำปลา
มันจะหวาน
สุรบอล
ทิพรสพร้อมนะ <laughs> ตาโลมาตาลืนเมื่อวานทิพรสนะเจ้าเทพจะเก็บแก้วเมื่อกี้นะ
ไปย่างขามีคนเต็มเลยคุณอ่ะแม่มาหากินป่าเดี๋ยวมันจะมาลงอีกพี่น้อยแม่ย่างขา
คำเมนบ้านผมเมื่อนี้ตั้งที่เดียวพี่ไผ เพิ่นสิแก้จิตตมแม่เอาแก้จิตตมตาก จากจิตตมเลยจังน้อยหัวมันจะออก
พี่น้องเอ้ยกินเทีย น้ำบานๆ
ใส่แก้วเนาะ พริกผง นี่การกินปลาคนอีสานนี่ต้อง นี่ ใส่แจ่วพริกผง
ไปเฮ็ดงานบ่
ตักน้ำสดป่ะเนี่ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเปิดกล้องเบิ้งพี่
ฮู้
เขาเรียกว่า
ฮู้
หาปลาข้อไปที่แต่
เอาสุกบ่ สุกโพดป่ะเนี่ย ปลามาตัวน้อยอ่อนบ่
มันจะบ่เฮ็ดใส่แบบ มันเฮ็ดแบบแต่ว่ามันก็บ่มีน้ำหรอกของมัน
เอามันบ่ยอมอ่ะเอา
เออ
นี่เมียสองตัวแม่ง
สองตัวพร้อมกันนะ
โอ้ยตีฮอดที่ดิน
ทั้งขี้ดิน
เบิ่งเด้อ
มันจะคนเมาบ่
ใส่ตะไคร้บ่หอม
ที่มันสุกเลยนะผมมาเนี่ยครับ เออ
มันขาด มันขาดอย่างเดียวล่ะ ขาดตะไคร้
ขั้นฉี่ขั้น
เนี่ยมันหวานอยู่แต่มันบ่หอม แม่น เนี่ยมันได้แล้ว
อีหลีเด้ คือข้าวหลามเนาะ
คือว่าตัดไม้ไผ่มาแต่น่ะ
โอ้หลามแซ่บกว่านี้หลาย
จังสี่แหละพี่น้อง
เองมาบ้านเองแล้วลูก
สภาพบ้านเฮา เมาแล้วก็บ่อยากกลับบ้าน
เอาโทรศัพท์มาดูที่ดูอยู่บ้านเรา
ขายเที่ยงแล้ว
มึงอ่ะ
ขายเที่ยงวะ
ไอ้เหี้ย
มึงก็คนเป็นตัว
ทุกคนยังไม่เลยปะ
ถูกไหม
เนี่ยบ่ ยังไงบ่
กินคือเก่า
มาโคกอ่ะ
มันบ่คือป่าตลาดอีหลีเนาะ
โอ้มึงไงต่างกัน
ต่างกัน10เที่ยวแล้ว
ตลาดมันบ่ได้กิน เนี่ยมันได้กินขี้ตม
เอาเนี่ยกินนี่ฮะ แซ่บอยู่
เดี๋ยวเบิ่งเล็บด้วย
มันจะต่างกัน
โอ้เดี๋ยวเบิ่งลายสักมัน
ได้สักเหรอบางคนสักให้เอา
อีกแล้วเหรอ
เนี่ยแล้วปลูกแก
บ่ได้เบียกได้งานหรอกกูมื้อเนี่ย
เราปลูกไว้กับหลานเราน่ะที่หน้าบ้านเราน่ะ แซ่บแหม
ผัวผู้เฒ่าว่าสิมาเอาปลาด้วยเนี่ย
ไม่สุกก็แซ่บพี่ชาย
สิแบ่งให้จักโตดอก แม่นบ่มาจับก็ได้
ใส่หน่ะมันเค็ม
สิซื้อไก่ไปเอาไก่ร้านเจ้าพอดีละเซ็นได้เด้อ เอาอย่างละ2 โล
เราไม่เห็นหุงหน้าพี่ชาย
เลี้ยงพี่น้องเหรอ
เราไม่เห็นหุง
ไก่เซ็นได้เปียง
ป้าดนี่ติสภาพใครอ่ะ
มันโดนลืมเหรอไก่จนลืมเหรอ
อู้ฮ้อน แต่แซ่บแท้เลยล่ะ
แต่แซ่บแล้วมันเลี้ยง
ใหม่เนาะ ห่อนว่ะ
แจ่ว
สุกแล้วครับ
หอมเลยเนี่ย
หอมแล้วพูละ
เอาน้ำเปล่าใส่เปียงนี้ครับมันมีน้ำแป๊บพอดี
แซ่บมัน
ขม
โอ้ <laughs> มันใส่พุงวมแล้ว
ขมน่ะ แตกใจ
ก็สิสารคาม
คันมีแต่ไข่มันสิ
ดีแตก
ตายคุณน่ะ
หอมเนี่ย
มึงก็หอมก็กินได้สองขวดนึงกินได้สามขวดแล้ว
เสียงกันตะกินนะ
เอา
มันคมเดียว เอาเดี๋ยวผมกินเอง
ขอสักประโยค
จะเอายังไงพี่ เอายังไง
เอาเถอะ
เอายังไง
เอาเถอะ
ไม่จะเอาคำคมหรือจะเอาคำด่า
เอาอะไรก็ได้เอาเถอะ คนกินก็ท้อคนรอก็อยาก
มึงบอกเมียบอกเมียมึง
บอก มึงก็ได้ยกเหล่าละมึงไม่ได้ยกขาเขาดอกเพื่อน ของแท้
โอ้ยตื่นไหมจังหน่อยนะ
แต่ยอมมันลีลามันคิดคำบอกได้แต่ว่า
อืม
แต่ยอมมันได้เมียงามอารมณ์ดี
ของแท้